วันนี้มาพบกับรายการ Dragon Gamer TV วันนี้เราจะมา สอนทำครีบเปอร์สายฟ้ากันนะครับ ดูนะครับ ผมจะสอนทำ นะครับ ดูไปด้วยนะครับ ครับดูพูดเร็วเกินไปนะครับ รอนะครับ กับ อันนึงนะครับ ก็ขอเปิด โหมด อินวีก่อนครับ แล้วก็ปล่อย creeper เอ้ย ไม่ต้องละ ให้ทำอย่างนี้อย่างเดียวนะครับ แป๊บนึงนะครับ ขอปรับโหมดนี่ก่อนนะครับ หน้าจอ ประมาณ นี้ แป๊บนึง ก็ขออภัยนะครับพอดีว่ามันมองไม่เห็น นะครับ ก็ ทำการปรับกันนะครับ ถ้ารู้ว่าปรับไงก็บอกผมด้วยนะครับ ปรับไม่เป็น ต้องห้อง นี่ครับก็ เราพิมพ์เลยนะครับ ก็คือว่า slash sum summon นะครับ แล้วก็พิมพ์ไปด้วย li แป๊บนึงนะครับ g นะครับ มันมีตามนี้เลยครับ ที่พิมพ์อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะพิมพ์ไปไม่ต้องพูดนะครับ นี่นะครับ ก็ แป๊บนึงนะครับ ก็ผม ก็ขออภัยนะครับ ผมเป็นคนจริงนะครับนี่มันก็จะออกมาแล้ว นี่ครับมันก็เป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับ ถ้าอยากให้มันอยู่นิ่งๆนะครับ ก็พิมพ์ว่า slash slash a r c r นะครับ วาง Z นะครับ ก็กด ไป เฮ้ย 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 คลิปฆ่า creeper ก็ขออภัยนะครับ ก็มากันต่อนะครับเนี่ยครับ มันก็จะได้เป็นแบบนี้ ความระเบิดมันแรงมากนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ครับ โอ้โห วิเยี่ย ระเบิดโคตรแรงนะครับ ดูครับ รูโบเลยครับ แต่ว่า creeper ธรรมดานะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ creeper ธรรมดาจะเป็นแบบนี้ครับ นี่แรงกลัวแรงกลัว นะครับ ก็ขอจบกันไปแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ